นี้ด้วยความที่อากาศมันร้อนมาก ก็เลยคิดว่า เฮ้ย คอนเทนต์นี้ดีกว่านะคะ ในไลฟ์เนี่ยคนถ้าใครไม่สะดวกไม่ไม่ไม่มีงบประมาณเรามาเรียนฟรีทุกวันก็ได้เพียงแต่ว่าที่เรามาไลฟ์สอนฟรีอ่ะมันแล้วแต่เนื้อหาว่าแบบวันนี้โค้ชอยากทำเรื่องอะไรเจออะไรก็ทำวันนั้น แต่ว่าถ้าเป็นเป็นในคอร์สเรียนอ่ะมันเป็นเนื้อหาที่วางเป็นแล้ววางวางเป็นแบบแผนมาเลยไงนะคะ เอาละค่ะเนื่องจากอากาศร้อนนะคะ เราเลยได้คอนเทนต์นี้นะคะ เริ่มจากประโยคที่หนึ่งเลยนะคะ สีเหลือง Today is very hot นะคะ Today is very hot. Today is very hot. วันนี้อากาศร้อนมากๆ วันนี้อากาศร้อนมากๆ ข้อที่สองสีชมพูนะคะ It's really hot today. It's really hot today. It's really hot today แปลว่ามันร้อนจริงๆนะวันนี้ มันร้อนจริงๆนะวันนี้ ข้อที่สามสีขาวอ่ะ Today is too hot. Today is too hot แปลว่าวันนี้มันร้อนเหลือเกินนะ ร้อนมากจริงๆ ร้อนมากเลยวันนี้นะ มันร้อนมากๆเลยว่ามันร้อนเกินไป Today is too too hot หรือแบบวันนี้โคตรร้อนก็ได้ Today is too hot มันร้อนมากวันนี้มันโคตรร้อนเลยก็ได้ อย่างนี้นะคะ นี่คืออันที่สามนะคะ ได้ไหมทันไหมคะ ต่อไปอันที่สี่ อันที่สี่สีเหลืองนะ Today temperature is very high. Today's temperature is very high. อุณหภูมิ อุณหภูมิของวันนี้มันสูงมากๆ Today's temperature is very high นะคะ Today apostrophe s temperature แปลว่า อ่าเขาเรียกว่าการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ อุณหภูมิของวันนี้ is very high มันสูงมากๆเลยนะคะ ในข้อที่สี่ ข้อที่ห้านะคะ It is so hot today. It is so hot today. It is so hot today แปลว่าโหมันร้อนมากจริงๆ มันร้อนที่สุดเลยวันนี้นะคะ เอาละค่ะ นี่คือ ห้า ประโยคนะคะ ที่ coachrapat เตรียมมาแบ่งปันกัน หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าชอบช่องนี้นะคะ ช่อง coachrapat นะคะ ทุกช่องทางการติดต่อของ coachrapat นะคะนะคะ C O A C H R A P A T นะคะ coachrapat ทุกช่องทางการติดต่อถ้าชอบนะคะ ทุกคลิปทุกเนื้อหาก็อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อย อย่าลืมกดแชร์ให้หน่อย อย่าลืมคอมเมนต์เล่าให้กันฟังบ้างว่า เออ ฉันเคยใช้ประโยคไหน ฉันไม่เคยใช้ประโยคไหน หรือประโยคไหนเพิ่งเคยได้ยิน คอมเมนต์พูดคุยกันได้ อยากดูเนื้อหาอะไร อยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ และสำคัญที่สุดกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในครั้งต่อๆไป ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาอันมีค่ามาดูจนจบนะ ขอบคุณ ขอบคุณคุณดุจดาวที่กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณปูด้วยนะคะที่กดติดตาม สวัสดีนะคะ